ผ้าสวยผ้างาม เป็นผ้าสองลูก เป็นผ้าสองลูก เป็นผ้าทอมือ เป็นลายนากไต่เครือตัวใหญ่ๆ สวยๆ รหัส
รหัส 99
ฮะ
รหัส 99
รหัส 99 ราคา 650 ขนอดไปเฮ็ดรหัสสูง
รหัส 99 ราคา 650
เฮ็ดรหัสสูงสูง เอาตัวมันต่ำๆ ตัวมันจื่อง่าย ตัวนี้ก็สวย เป็นลายนกยูง เป็นลายนกยูงสวยๆ เป็นสีกะปิ เป็นสีกะปิ สีผู้ดี จ้า ผ้ามาใหม่จ้า สวย ผ้าสวย ผ้างาม เป็นน้ำไหล เป็นน้ำไหล เป็นดอก เป็นน้ำไหล เป็นลายนกยูง สวยมากๆ ตัดเสื้อ ตัดกางเกง ตัดกระโปรง ตัดชุดได้ ยาว 1 เมตร กว้างเมตร 80 ปูกาวให้เรียบร้อย รหัส
รหัส 46
รหัส 46 ราคา 580
รหัส 46 ราคา 580 ขอดูผ้านั้นไม้แขวนใกล้เบอร์ 29
ใส่ ตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้หรือเปล่า ไม้แขวน เออ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไหม ตัวนี้เป็นผ้าไหม เป็นไหมหม่อนทั้งผืนเลย เป็นไหมหม่อน สวย จกก็เป็นไหมหม่อน ตัวผ้าก็เป็นไหมหม่อนทั้งผืน หัวเป็นฝ้าย นอกนั้นเป็นไหมหม่อนหมดทุกผืน ทุกตัวเลย สวย ผ้าสวยผ้า